พอเมื่อความมืดหลอกใช้ธาตุเราทำความชั่ว ความมืดไม่ได้มา ไม่ได้มาโดนลงโทษดวงจิตเรานี่แหละ ที่จะไปสู่นรกโลกันหรือโดนลงโทษก็คือถ้ายังมีธาตุอยู่ยังไม่ตายเสียชีวิตก็จะมีความลำบากมากทั้งสุขภาพการเงินการงานทุกอย่างความทุกข์ทุกประการสุมในหัวใจเหมือนไฟเผา หัวใจของเรานั่นเอง นี่แหละ ความมืดพลังความมืดไม่ได้มาทุกข์กับเราเลยไม่ได้มารับกรรมกับสิ่งที่เราทำแต่ธาตุเราเป็นผู้รับผลทั้งหมดเพราะเรามีธาตุ เราจะรับผลทุกประการความทุกข์เวทนาเกิดขึ้นที่เรา ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าความมืดกำลังใช้ธาตุเราในการสร้างในการขับเคลื่อน ทำความหายนะเกิดขึ้น เราจงดับให้ทันดับเครื่องให้ทัน แล้วก็ ใช้พุทธมนต์ มาอยู่ในพุทธมนต์จิตภาวนาในใจนอกใจให้ได้ในตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ถูกจูนถ้าเราไม่สร้างกำลังจิตด้วยแสงสว่างเราจะไม่มีกำลัง เหมือนกับเราอยู่ในถ้ำถ้าเราไม่มีเทียนเราไม่มีไฟเราจะมองเห็นอะไรเล่าถูกไหม ถ้าเราไม่นำ จุดแสงเทียนขึ้นมาด้วยตัวของเราเองที่เรามีธาตุเรารู้อยู่ว่าเรามี เทียนอยู่กับเรา แล้วเรามีไฟที่จะจุดให้เทียนส่องสว่างในถ้ำในความมืดได้ทำไมเราไม่ทำเล่า นั่นแหละมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆตอนนี้อุปกรณ์คือเรามีทั้งเทียนมีทั้งไฟพร้อมที่จะจุดและให้แสงสว่างกับตัวเรา เรานั่นแหละจะต้องเป็นผู้เลือก ที่จะทำหรือไม่ อุปกรณ์ที่เป็นเทียนและเป็นแสงสว่างที่จุดคือองค์ความรู้ที่ครูให้คือสิ่งที่ครูกำลังบอกเราและบอกแนวทางของเราว่ากระบวนการทำงานของโปรแกรมความมืดทำเช่นไร เมื่อเรารู้ทันเราจะหยิบไฟขึ้นมาแล้วจุดเทียนขึ้นคือใจของเราสว่างขึ้นในความมืดนั่นแหละ สาธุ